SM Mobile Communication Puto Entertainment โอ้ 안녕하세요 PS Pittawat มิดาสวัสดีครับผม PS Pittawat นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม EXO Run นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวขอเลือกภาษาแป๊บ เอาไทยหรืออังกฤษดีเนี่ย เอาภาษาไทยไปก่อน <laughs> โอเค ต้องการยืนยันหรือไม่ ใช่ nickname นะฮะ โอเค ตั้งชื่อกันก่อนเลยนะครับผม PS Pittawat อ้าว ได้แค่นี้เลย โอเค แสดงว่าต้องพิทวัฒน์อย่างเดียวแหละ ปุ๊บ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 กดผิดนะฮะ โอเค ชื่อนี้สามารถใช้งานได้ ต้องการยืนยันหรือไม่ ใช่ โอ้ ก็สำหรับเกมนี้นะฮะ ก็เป็น EXO เนาะ ก็เป็นวงเกาหลีของวงหนึ่งนะฮะ ก็ จะมีทั้งหมด 9 คนนั่นเองจาก 12 คนเนาะ เราจะไม่ดราม่ากันนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็มีไค ชานยอน ซิ่วหมิน เซฮุน ซูโฮ เฉิน แบ็กยอน เล แล้วก็ดีโอ นะครับผม ก็ให้เลือกคนที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็ขอเป็นซูโฮแล้วกันนะครับ โอเค ต้องการยืนยัน ใช่ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว นี่ EXO Run นะฮะ นี่หน้าเกมเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไล่ทีละคนเลยนะ <laughs> คนซ้ายสุดก็เป็นเซฮุนนะฮะ แล้วก็ซูโฮ แบ็กยอน เฉิน ชานยอน ซิ่วหมิน ดีโอ เล แล้วก็ไคนะฮะ โอเค ไคนะฮะ ไคไม่ใช่แบบภูอะไรแบบนี้นะ สวมใส่เสื้อผ้าเพื่อความสามารถของตัวละคร โอ้โห เรา อยู่ในเกมแล้วนะ โอเค มี อะไรด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ปิดไปก่อนนะ First Play เลยนะเนี่ย โอ้โห มีเข้าแบบรายวันด้วย โอเค ได้มา 10,000 นะฮะ ทำอะไรได้บ้าง ให้คลิกตรงกลาง สวัสดีครับผม EXO ซูโฮครับ โอ้ จ้า ยินดีที่ได้พบคุณนะ มาวิ่งไปด้วยกันกับ EXO ผมสอนคุณเรื่องการควบคุมนะ มาเลยตามผมมา โอ้โห ถึงกับปกอัลบั้มเลยวะโอ้โห สุดยอด สุดยอด ชอบ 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 เก็บงานรายละเอียดดีนะ ผมชอบดีนะ โอ้โห มีเพลงด้วยนะ ตอนนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเกมนี้ ก็ตอนแรกน่าจะเป็น tutorial เนาะ ก็เกมนี้ก็เป็นแนววิ่งเหมือน Cookie Run นั่นแหละ ก็อารมณ์ประมาณ Cookie Run แหละ ผมว่า แต่ว่าเป็นของ EXO นั่นเองนะครับผม โอเค ผมจะแสดงวิธีการเล่นคุณพร้อมนะ ในเกมนี้มีไอเทมต่างๆมากมาย ลูกกวาดจะทำให้คุณได้รับคะแนน โอเครับ เงินจะทำให้คุณได้รับทองคำ เหรียญทองจะทำให้คุณได้รับทองคำเยอะเลยอ่ะใช่ไหม ลูกกวาดรูปดาวจะทำให้คุณได้รับคะแนนเพียบ โอ้โห มี โอ้โห พร้อมที่จะหลบหลีกอุปสรรคแล้วหรือยัง อ่ะ ข้างหน้ามีไฟร้อนจีเลยอ่ะ คุณต้องกระโดดเพื่อหลบมันนะ โอ้ย ตอนนี้กระโดดเลย กด เจ๋งไปเลย คราวนี้เป็นกับดักใหญ่เบ้อเริ่มเลย หลบมันด้วยการกระโดด2ครั้งนะ 1 2 โอเค กระโดดอีกครั้งกลางอากาศ โอ้โห เฮ้ย มีแบบได้เวลาโหนแล้ว คุณเห็นเขตโหนข้างบนไหมอ่ะ โยนไม้สูงๆแล้วโหน ตัวข้ามกับดักไปเลยยังไงวะ กระโดดก่อนนะ แล้วก็แตะปุ่มด้านขวาขณะอยู่ บนอากาศ เมื่อไม้อยู่ในเขตโหนตัวคุณจะต้องกดปุ่มโหนค้างไว้ ยังไงวะ ถ้าคุณปล่อยก็คุณจะล่วงบนกับดักระวังให้ดีล่ะ อ๋อคือ อ๋อ โอเค ก็คือ สวิง อ๋อเพิ่งเห็นนะฮะ เป็นสวิง โอเค เยี่ยมเลย การโหนตัวอาจจะยากหน่อยมาลองกันอีกครั้งไหม โอเค จัมป์แล้วก็ค้างไว้ อ๋อ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่นะฮะกับไม่เหมือนกับคุกกี้รันตรงนี้แหละ ต่อไปผมจะอธิบายเกี่ยวกับไอเทมต่างๆนะ มาเลย ยาร่างยักษ์จะเปลี่ยนคุณเป็นยักษ์ โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะ แม่เหล็กจะดูดไอเทมที่มาหาคุณ โอเค ดูดมา ไอเทมพุ่งทะยานจะทำให้คุณวิ่งได้เร็วมาก โอ้โห มีแบบ bonus time ไหมคุณจะต้องเก็บไอเทมเพื่อทำคะแนนสูงๆในเกมอ่ะ We are ONE นะฮะ โอ้โห ว้าว ผมเห็นคุณเก็บตัวอักษรได้ครบเลยอ่ะ ต่อไปนี้จะเป็นเวลาบน โหมดเวลาโบนัส นะฮะ ไปกันเลยไหม ไปไปไป โอ้โห bonus time นะ ผมมันลอยอยู่กลางฟ้า คุณมีโอกาสรับคะแนนและทองคำในเวลา ขออภัยนะฮะ คุณมีโอกาสได้รับคะแนนและทองคำในเวลาโบนัสเนาะ แตะหน้าจอเพื่อลอยตัวขึ้นและปล่อยให้ตกลงมา โอเค ตอนนี้ควบคุมเหมือนทุกอันนะครับผม ตอนนี้มาเล่นเวลาโบนัสกันเลย โอ้โห โอ้โห ถ้าจะเร็วขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห A บวกเลยด้วย โอ้ยูยูยูโบนัส อ้าว ตกไปแล้ว เมื่อหมดเวลาโบนัสก็จะกลับตกลงมาสู่พื้นอ่ะ โอ้โห มาโผล่ที่ไหนเนี่ย มีพุตโต้ด้วย นี่เป็นกฎพื้นฐาน นี่คุณพร้อมที่จะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดแล้วหรือยัง โอ้โห Sing for you ไปฟังได้นะ พิมพ์ใน YouTube ได้เลยเนาะ โอเค ตอนนี้คุณรู้วิธีการควบคุมแล้ว มาเล่นโหมดลุยด่านกันก่อนดีกว่า มีโหมดลุยด่านด้วยเหรอ คืออะไรอะแตะด่านหนึ่ง อ๋อ มีแบบเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ แล้วนี่คือรายงานภารกิจผ่านด่านนั่นเอง นี่คือรางวัลสำหรับแต่ละภารกิจจะอยู่ด้านขวา โอเค แตะปุ่มเริ่ม เดินกันเลยนะ <laughs> ชอบอ่ะ ชอบปกอัลบั้มอ่ะ ไม่ <laughs> รู้ ชอบมาก ไม่คิดว่าจะทำขนาดนี้นะ ใครเป็นเมนใครอะไรนี่ก็บอกกันได้เลยที่เมนใต้คลิปเนาะ พลังชีวิต นี่คือพลังชีวิตที่เหลือ คุณจะวิ่งไม่ได้หากไม่มีพลังชีวิต ปลายทางคือระยะทางที่เหลือก่อนไปถึงปลายทาง โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กับใครนั่นเองนะครับ ใครก็คือชื่อเขาเนาะ ไม่ใช่ใครแบบ เป็นคำถามนะ โอเค แล้วก็ข้าม นี่เป็นโหมด นี่ฮะ โอ้โห เหยียบแบบนี้ได้เลย จะสวิงยังอ่ะ อ้าว ถึงจุดแล้วเหรอวะ เร็วไปไหมลูก โอเค stage clear ผ่านด่าน คุณได้รับรางวัลภารกิจในด่านหนึ่ง แต่ดูรางวัลคุณได้ในกล่องจดหมายนั่นเอง โอเค ตกลง โอเค รางวัลดาว episode โอ้โห ใช้เป็นคำว่า episode นะฮะ คุณจะได้รับรางวัลสำหรับดาวในแต่ละดวง คุณได้รับในโหมด episode นะ แล้วก็รางวัลดาวโหมดลุยด่าน ก็คือคุณจะได้รับรางวัลสำหรับดาวแต่ละดวงในโหมดลุยด่าน โอเค ออกไปที่ล็อบบี้กันดีกว่าฮะ โอ้โห คราวนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับโหมดจัดลำดับนะ โหมดจัดอันดับเป็นโหมดเกมที่คุณสามารถเล่นกับผู้เล่น EXO Run จากทั่วโลกได้ โอ้โห มีแบบเป็นแรงด้วยเว้ย คุณได้รับการประจายและความสนุกสนานมากขึ้น รออะไรกันอยู่ล่ะ ไปเล่นโหมดจัดอันดับกันเลย จึง โอเค โอ้โห 30 กว่าล้าน โอ้ my gosh เล่นกันได้ไงนะ ดูคะแนน ท้อเลย โอเค ต่อไปข้อมูลตัวละคร คุณสามารถอัปเกรดและพัฒนาตัวละคร EXO ของคุณได้ สัตว์เลี้ยง มีสัตว์เลี้ยงให้วิ่งกับคุณด้วย โอ้โห แล้วก็มีสมบัตินะฮะ สามารถตัดให้มีเอฟเฟกต์ต่างๆได้เนาะ โอเค แตะปุ่มเริ่ม โอ้ อัปเกรดความสามารถ คือสามารถอัปเกรดได้เนาะ ส่วนข้างล่างก็เป็น booster เพิ่มไอเทมอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค ไปเล่นกันเลย Sing for you Sing for you เฮ้ยเพลงนี้เพราะนะผมชอบอยู่นะไปดูกันได้นะ Sing for you นะฮะ We are One เก็บ ตัวอักษร 26 ตัวเพื่อเข้าหมวด Fever หัวใจ 26 ตัวเลยเหรอ มันเยอะไปไหมลูก ต่อไปหัวใจก็ ระยะที่เหลือก่อนถึงไอเทมหัวใจอันถัดไป นี่ก็สมบัติที่เรามีเนาะ ต่อไปเหรียญนำโชคสามารถใช้เหรียญเพื่อจับรางวัลสัญลักษณ์ได้ แล้วก็นี่ข้างบนเป็นคะแนนนะฮะ และนี่ก็เป็นทองคำที่ได้รับ แล้วก็สามารถหยุดเกมได้ด้วยเนาะ โอเคลงมาแล้วซูโฮ โอ้โห ตัว EXO กระโดด จึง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 เอ๊ะ อ๋อ ลูกกวาดนึกว่าแบบกับดักจะได้สามารถตรงๆเลย โห ไอ้สัตว์ประหลาดนี้อีกแล้ว โอเค วี กระโดดหลบดีๆนะลูก speed up เร็ว speed up เร็ว โอเค ได้หัวใจมาแล้ว โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ อ๋อ ตกใจนิดนึงนะเมื่อกี้ เราขาดตัว E โอเค bonus time แล้ว โอ้โห ได้ bonus time เร็วเหมือนกันนะ อ่ะ เก็บลูกกวาด เงินไม่เก็บ <laughs> ทำไมวะ โอเค จึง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 จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว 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 โอ้โห ตกไปแล้วนะ โอเค ลงมาแล้ว เอาโหนโหนเกือบไปแล้วไหมล่ะ เอาโหน อ้าว ตกเหรอ ก็ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค โอ้ level up แล้ว หัวใจเต็ม max ได้เพชรกับอีก20นะฮะ โอเค ได้ 24,000โฟกัสที่คะแนนนะ30 กว่าล้านอะที่เขาได้ คืออะไรวะ โอ้ นี่ไม่แบบไม่มีแบบ อันอื่นบ้างเลยเหรอ <laughs> นี่ก็คือคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับเกมนี้นะ ขอให้สนุกกับเกม EXO Run นะ กิจกรรมคุณสามารถดูกิจกรรมต่างๆได้ แล้วก็มีกล่องจดหมายด้วยรับ คอลเลกชันอะไรอย่างนี้ ต่อไป คอลเลกชันสามารถสะสมสัญลักษณ์และโปสเตอร์ EXO ได้โอ้ สามารถจับรางวัลได้ที่สัญลักษณ์นะ แล้วก็มีเครื่องแต่งกายด้วย แล้วก็มี dungeon คำใช้กุญแจทองเพื่อสู่ dungeon นะ โอเค การจับรางวัลสัตว์เลี้ยงได้ถูกส่งไปยังกล่องจดหมายแล้ว โอ้เย่ ดีนะฮะ โอเค ไปที่กล่องจดหมายกันก่อนเนาะ โอเค รับทั้งหมดเลยดีกว่า คุณได้รับสิ่งแล้วต้องจับ อ๋อ เวลาพวกสัตว์เลี้ยงต้อง รับแบบนี้เนาะ โอ้โห เป็นไข่มาเลย ได้อะไรอ่ะ นี่เราต้องกดไหมอ๋อ ไม่ต้องกดนะ โอ้โหได้น้องเม่นนะ โอ้โหเป็นเม่นเหรอโอเค เราลองมาดูแบบส่วนคร่าวๆของเกมก่อนเนาะอันดับอันนี้ก็เป็นสิ่งนี้เนาะ โอเคไปแล้วพี่ต่อไปชำระรายเดือน อ๋อก็ซื้อเพชรโอเคซื้อเหรียญซื้อหัวใจ อะไรงี้นะฮะ collection อ๋อเป็นสัญลักษณ์นะฮะโอเคลองจับรางวัลสัญลักษณ์ดูเนาะ โอ้แบบจับได้ฟรีอะไรแบบนี้อ๋อก็จะมีการจับรางวัลธรรมดาแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์เลยเนาะก็ ค่าใช้จ่ายก็ตามนี้นะฮะจับรางวัลฟรีหนึ่งเลย โอ้โหหมุนได้น่ารักมาก โอ้ได้ชานยอนนั่นเองทำไมตัวเล็กขนาดนั้นน่ะลูก อ่านแล้วไม่ขึ้นอะไรหน่อยเลยหรือว่าต้องไปรับที่กล่องจดหมาย อ๋อนี่โปสเตอร์นะฮะ อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อซื้อโปสเตอร์อ๋อคือเอามาซื้อโปสเตอร์อ๋อเข้าใจแล้วฮะ โอเคสัญลักษณ์ยังงงกับสัญลักษณ์อยู่เลยอ่ะแล้วรับเมื่อกี้แล้วไม่เห็นมันขึ้นอะไรเลย <laughs> กำ ต่อไป Google Play ก็อ๋อเชื่อมต่ออะไรอย่างงี้นะกิจกรรมมีอะไรบ้างมาดูกันนะช่วงนี้ EXO โอ้โห แท็กนะฮะอ๋อโอเคเราข้ามกิจกรรมไปดีกว่าเนาะกล่องจดหมายเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ที่เราจับว่ามันคืออะไรวะ โอเคสัญลักษณ์ก็จับไปแล้วทำไม่ได้อะ เครื่องแต่งกายไม่ได้ดูโอ้โห หมวกเฮ้ยชอบหมวกนี้หมวกปีกสีดำนะฮะเอ้ยน่ารักน่ารักชอบ โอเคมีหมวกพิมพ์สีเหลือง เบสบอลโอ้โหมีมากมายเลยนะต่อไปทรงผมทรงผมนี้ถือว่าได้อ๋อทรงผม คือแบบ หมวก ครับผมโอเคต่อไปใบหน้า coming soon ชุด ซูโฮมอนสเตอร์อ๋อเป็น Lucky One นี่ไงแบบเป็นแบบเป็นเพลงเลยนะฮะ โอเคดู แต่ตัวละครจะอ้วนๆไปนิดนึงเนาะก็น่ารักน่ารักไง โอเคนี่ชุดฟ้าอมเขียวอ่ะชุดนี้คอมีเบบี้นะฮะถ้าจำไม่ผิด โอเคชุดต่อไปรองเท้า โอเคก็เป็นแบบธีมเลยเนาะโอเค เครื่องประดับโอ้โหมีคอนเล่นสีส้ม พัดวงกลมยังมีเลยอะรูปหัวใจกวาดช็อกโกแลตนู่นนี่นั่นนะฮะโอเคเราปิดไปก่อนเนาะ แล้วตัวละครนี้โอ้แม่มอบหัวใจให้ด้วยเขินได้ไหมโอเคมีห้องของฉันด้วยลองเข้าไปดูเลย อ๋อคือหมวกใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมยังสงสัยนิดนึงนะฮะว่าแบบตัวละครเราเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ น่าจะ นี่ไงเปลี่ยนตัวละครของคุณ แต่มันยังล็อกอยู่เลยอ่ะแสดงว่าเราต้องเล่นอะไรให้มากกว่านี้ไปก่อนเนาะวู้มีปุ่มมิวสิกวิดีโอได้เราขอลองกดไปดูก่อนนะ อาจมี สตรีมมิ่งโอเคเราใช้ Wi-Fi อยู่ไม่ต้องกลัวนะฮะ คือเพลงอะไรวันนี้ <laughs> เข้า YouTube ขึ้นมา โอ้เป็น Monster นะฮะ อ๋อ ก็ขึ้นเป็นเพลงแบบนี้เลยเนาะ ก็มาดูกันได้อาจจะไม่ได้ยินเสียงอยู่นิดนึงเนาะ ติดลิขสิทธิ์นะเอาไปดีกว่า โอเค <laughs> หน้าแบก รักทุกคนนะฮะ โอเคเอายัง ก่อนดี โอเค ก็น่าเดี๋ยวเรามาลุยด่านกันต่อเลยดีกว่าอีกสัก2ด่านแล้วกันหมดในโหมดเว จะเล่นเป็นตัวละครแบบของแต่ละตัวนะ อ๋อ เป็นดาว อ๋อ คือจะแบบที่เก็บทีละดาวนะฮะ มีทั้งหมด3ดาวเนาะ โอเค นั้นเราเก็บ episode 1ให้ครบด้วยตัวใครก่อนเลย โอเค สะสมโปสเตอร์ทั้งหมดเพื่อรับสัตว์เลี้ยงเอกสิทธิ์ ครับ <laughs> โอเค เข้ามาเลย กับน้องไข่นะฮะ อยู่ สำหรับภารกิจนี้คือเก็บ ทั้งหมด ลูกกวาดทั้งหมด 80 อันใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราเก็บแป๊บเกือบตกไปแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ โอเค จึ๊บจึ๊บ โอเค ตอนนี้เราครบแล้ว เย่อ้าว จบแล้ว <laughs> อย่างรวดเร็วแรกมันก็ง่ายแบบนี้แหละ โอเคได้ โอกาสจับรางวัล โอเคเราเล่นเก็บไปรัวๆเลยเนาะ อีกสัก episode หนึ่ง โอเค ใช้กับใครกำลัดสัตว์ประหลาด3ตัวโดยการเหยียบ อ๋อ คือไอตัวที่เราเหยียบนั่นไหม You can call me monster นะฮะ <laughs> หน้าแป้นแลนมากอะแต่ละคน <laughs> ขำมากตอนนี้ โอเค เหยียบสัตว์ประหลาด3ตัวใช่ไหม แล้วมันจะมีให้เราเหยียบไหมอะ โอ้โอ้เกือบตก เห็นนะ โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บเกือบตก โอเค เราเหยียบไปกี่ตัววะ6ตัวมั้งครับ โอเค เย่ผ่านแล้วนะ โอ้โห ดีใจใหญ่ โอ้โห เหยียบไป6ตัวเลยนะ โอเค ได้จับตาสัญลักษณ์เหมือนเดิมเนาะ โอเค เราเคลียร์ episode 1ไปแล้ว ไหนเรามาดูแบบมุมกว้างของแผนที่ดิ อ๋อ เป็นแบบนี้ อ๋อ เป็นแบบชันยอนอะไรแบบนี้ด้วย อู้หู เบอร์ลิน อีดินเบิร์ก อ๋อ เป็นชื่อประเทศด้วย โอ้โห อ๋อ นะฮะ ถ้าใครสงสัยเรื่องประเทศนี้นะฮะ ไป ลองดู นะฮะ เขียนใน YouTube ว่า X Pad P A T H แล้วก็ C O D E นะฮะ ก็จะเป็น แต่ละประเทศที่ทุกคนไปถ่ายเขาเรียกว่าอะไร เป็น teaser ของ MV เพลงอะไรแล้วอ่ะ ของ Call Me Baby นะฮะ ถ้ารู้สึก ใช่ใช่แหละ <laughs> โอเคเรากลับไป รับ ของก่อนนะครับผม โอเค รับทั้งหมด ได้รับทุกสิ่งแล้ว โอเค ได้เวลาไปหมุนแล้ว จับรางวัลฟรี โอเค ได้อะไรมา ได้เซฮุนมา โอเค ต่อไปจับรางวัลฟรี ได้อะไรเอ่ย แบ็กยอนนั่นเองนะฮะ 2 อันเนาะ จริงๆสัญลักษณ์ก็แบบมันสื่อถึงอะไรอะ เขาเรียกว่าแบบความสามารถพิเศษของตัวเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกทีละตัวเลยแล้วกันเนาะ เผื่อใครไม่ได้เป็นแฟนคลับนะครับผม โอเค กดที่ สัญลักษณ์ อ๋อไม่ใช่เลย กดที่ไหนแล้วอะ กดที่คอลเลกชัน ใช่ใช่นี่ โอเคก็ เซฮุนใช่ไหม เดี๋ยว ไล่ของใคร ใครจะเป็นเกี่ยวกับการ เขาเรียกพอร์ตตัวเองไง แบบจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อไปชานยอนเป็นควบคุมไฟได้อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนซิ่วหมินนะฮะ ดูสัญลักษณ์เนาะ เป็นรูปเหมือนเกล็ดหิมะนะฮะ นั่นก็คือเกี่ยวกับน้ำแข็งเนาะ ส่วนเซฮุนก็เป็นเกี่ยวกับพายุลมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปซูโฮก็เป็นเกี่ยวกับหยดน้ำนั่นเองก็เป็นน้ำเนาะ เฉินจะเป็นเกี่ยวกับ thunder สายฟ้านะฮะ เป็นรูปตัว S สายฟ้าอยู่เห็นไหมฮะ แล้วก็แบ็กยอนนะฮะ เป็นเกี่ยวกับแสงสว่างเนาะ นี่เป็นรูปแบบประกายแสงอะไรอย่างนี้ ต่อไปเลนะครับ จะเป็น ผู้รักษานะฮะ อาจจะงงนะฮะ แต่แบบยังไงอะ แบบสามารถแบบ ฟื้นฟู สิ่งที่แบบอะไรไปได้นะฮะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของยูนิคอร์น เนาะ จะเป็นผู้ทำลายนั่นเอง ก็เป็นรูปมังกรเนาะ ที่สัญลักษณ์อะ ส่วนโปสเตอร์ผมว่าไอ้ที่เราหมุนกันรอบแรกอะ เอ้ามันไม่มีหรอ เอ้าผมเริ่มงงแล้วเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันหายไปไหนวะของชานยอน ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตอนนี้ โอเคเราลอง ไป dungeon ทองคำไหมไม่เคยไปเทียโอเค dungeon ได้รับมหาศาลสูญเสียความสามารถตัวละครสัตว์เลี้ยงสมบัติของคุณ ไม่สามารถใช้ booster item ได้ การสูญเสียพลังชีวิต อ๋อ ความเสียหายจากการชน เหมือนไอ้นั่นอ่ะ ของคุกกี้รันนั่นเองนะ ไอ้ที่เป็นแบบ ด่านที่ต้องใช้กุญแจเล่นรู้สึกว่ากุญแจเหมือนกันเนาะ โอเค มันเล่นกันเลยนะฮะ รอนะฮะ โอเคซูโฮ นี่อยู่ที่ลอนดอนแน่เลยพื้นหลัง โอ้โหเกือบตกไปแล้วไหมล่ะโหนโอเค ฮะ โอ้โหเกือบไปแล้ว กลัวมากเลย เก็บเหรียญแป๊บ โอ้ monster เกือบเอาโอ้ไม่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 มันจะเต็มอย่าก่อนอย่าก่อนลูกอย่าบังดีมองไม่เห็น เอาชนไปแล้วนะฮะ โอ้เลเวล3เลยนะฮะโอ้ขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะโอเค ไปจดหมายของคุณแล้ว โอเคออกมาก่อนลูกออกมาออกมา โอเคกุญแจจะใช้เวลา6ชั่วโมงในการ regen เนาะส่วนหัวใจยังไม่เห็นเลยว่ามัน regen เท่าไหร่โอเครับอัญมณีโอเค ก็โอ้โหเพิ่งสังเกตเห็นข้างหลังนะข้างหลังจะเป็นต้นไม้ของ EXO เองเป็นต้นไม้กำเนิดชีวิต เนาะโอเคก็จริงๆมันจะมี12คนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือ9แล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะเราจะไม่ดราม่ากันเนาะโอเคสำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม แล้วครับบ๊ายบาย